หนังสือภาษาอังกฤษ
เด็กๆก็เข้ามากันหลายคนแล้วนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ พร้อมเรียนหรือยังคะ
เขาเปิดผ้าม่านไปแล้ว
ใครที่เข้ามาทีหลังหยิบ้เล่มนี้ขึ้นมานะคะ
พอแล ว
เด็ก
พอแล้ว
ไม่จะรู้ได้ไง
ๆหยิบเล่มนี้นะคะ
ไปเอาไป
เย้เพื่อนเริ่มเข้ามากันหลายคนแล้ว
ไม่เคยทำผมศาสนา
อืม งั้นเวลาคุณพาอ่านก็ดูกับคุณครูอยู่เลย
หยิบได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไป ทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวน A ถึง Z กันก่อนเลย ให้เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ เด็กๆเห็นตัว A ไหมคะ
เห็นครับ
พูดตามคุณครูนะลูก
ตัว A
A A
เอ
A
B B
อี
B
เบอร์
C K
C
อี เค
D D
หรือเราไว้เบาๆ
D
เสียงดังเหมือนเถียงแม่
F
E A
F
E ก่อนสิลูก
F
E ก่อน
E A
ได้ยินเขา F ก็ F เห็นเป็นตัว E อยู่
F
F
เฟอร์
G G
อีเก
S H
ไม่หยุดนิ่งเลย
เอส
I E
ไอ อี
เก่งมากค่ะ J J
เจ
J
เ
K K
K
เค
L
L
L
M
M
M
N
N
N
เด็กๆออกเสียงด้วยนะคะ
ครับ
O ออก
O
O
เก่งมากเลยค่ะ P P
P
P
Q ขวา
Q
O ค่ะ
L
R
S
S
S
T
T
T
U R
U
U R
V
V W
E
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z
เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆให้ความร่วมมือมากเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ1สัปดาห์มีกี่วันคะไหนใครรู้เอ่ย
วัน
1สัปดาห์มี7วันนะคะ วันแรกคือวันอะไรคะเด็กๆ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ภาษาอังกฤษเขาพูดว่า Sunday พูดสิคะ Sunday วันอะไรลูก
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สีอะไรคะ
แดง
แดงพูดพร้อมกันนะคะ Sunday
วัน
วันอาทิตย์
สีแดง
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 Sunday คือวันที่1นะคะ วันอาทิตย์นะคะต่อไปวันอะไรคะ
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะ Monday
Monday
วันจันทร์
วันจันทร์
สีเหลือง
สีเหลือง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Monday
Monday
วันจันทร์
วันจันทร์
สีเหลือง
สีเหลือง
เรามาทบทวนซิวันที่1คือวันอะไรนะคะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ วันที่2คือวันอะไรคะลูก
วันจันทร์
Monday วันจันทร์นะคะต่อไปนะคะ วันที่3วันอะไรคะ
วันอังคาร
วันอังคารไหนใครรู้บ้างว่าวันอังคารพูดว่าอะไร
Tuesday
เก่งมากเลยค่ะ Tuesday วันอะไรคะลูก
วันอังคารสีชมพู
วันอังคารสีชมพูเก่งมากเลยพูดตามคุณครูนะคะ Tuesday
Tuesday
วันอังคาร
วันอังคาร
สีชมพู
สีชมพู
เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปวันต่อไปเลยเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน วันที่1คือวันอะไรนะคะ สีแดงวันอะไรลูก
วัน
วันอาทิตย์ใช่ไหมต่อมาวันที่2คือวันอะไรคะ
Monday
Monday วันจันทร์ วันที่3คือวันอะไรลูก
Tuesday
Tuesday วันอังคารนะคะต่อไปวันที่ 4 คือวันอะไรคะ
วันพุธ
ไหนใครพูดได้ภาษาอังกฤษวันพุธเขาบอกว่ายังไงคะ
Wednesday
ไหนใครพูดได้คะ
Wednesday.
มีเด็กๆคนไหนตอบได้หรือเปล่า
Wednesday Wednesday Wednesday
วันพุธนะคะเดี๋ยว เด็กๆมองเห็นชัดไหมลูกเห็นชัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
Wednesday วันพุธนะคะ วันพุธสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวเก่งมากเลยเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปวันอะไรคะ
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดีสีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าอะไรเอ่ยใครอ่านออก
Orange
Orange สีส้มเก่งมากแต่ว่าวันพฤหัสภาษาอังกฤษเขาพูดว่ายังไงคะ ไหนใครรู้ เก่งมากเลยเมื่อกี้ใครตอบคะเด็กๆ
Thursday
Thursday วันอะไรคะ
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดีสีอะไรเอ่ย
สีส้ม
สีส้มเก่งมากเลยนะคะวันต่อไปเลยวันนี้วันอะไรเอ่ย
Friday วัน
Friday Friday วันอะไรคะ
วันศุกร์
วันศุกร์สีอะไรลูก
สีฟ้า
สีฟ้าเก่งมากเลยค่ะ Friday วันศุกร์สีฟ้านะคะต่อไปวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ววันอะไรคะ
วันเสาร์
Saturday
วันเสาร์สีม่วง
เก่งมากค่ะ Saturday วันเสาร์สีม่วงนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำศัพท์นะคะ อ่านคำศัพท์ให้เด็กๆเปิดมาเลยค่ะเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่ 10 ก็19แล้วลูกหนังสือที่คุณครูให้เตรียมนะคะ
หน้าไหนหรอ
บางคนอาจจะยังไม่รู้เล่มนี้นะคะเล่มภาษาอังกฤษนะลูกคัดตามรอยปะเปิดมาหน้า18แล้วก็
ได้แล้ว
เจอหรือยังเอ่ย
แล้วครับ
เจอไหมคะ18แล้วก็19นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดตามรอยปะนะคะ
เจอค่ะ
แต่ว่าเราจะมาอ่านคำศัพท์ก่อน เด็กๆเห็นคำศัพท์ที่หน้าจอไหมคะ
ครับ
เอาเริ่มไปเอา
เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ K
ครับ K
I
I
double T
W
E
E
N
N
อ่านว่า kitty
คิตตี้
แปลว่า ลูกแมว
แปลว่า ลูกแมวมอแอนอแมว
Kitty แปลว่าอะไรคะเด็ก
แมว
ๆ ลูกแมว ไหนใครเคยเลี้ยงแมวบ้างเอ่ย บ้านใครมีแมวบ้างคะ
หนูไม่มี หนูไม่ชอบ
หนูไม่ชอบ โอเค คำต่อไปแล้วนะ
หนูกลัวมันกัด
เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำต่อไปทบทวนอีกหนึ่งรอบก่อน เด็กๆจะได้จำได้ ช่วยกันอ่านนะคะ K
K
I
I
double T
double T
E
E
N
E N
Kitty
แม่หนูชอบกระต่ายมากกว่า
Kitty แปลว่าอะไรคะ
ลูกแมว
ลูกแมวเก่งมากเลยคำต่อไปนะคะ ช่วยคุณครูอ่านด้วยนะลูก
กุญแจ
K
K
E
E
Y
Y
T
E
Key แปลว่าอะไรคะกุญอะไรลูก
กุญแจ
กุญแจ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยเห็นภาพใช่ไหมคะเดี๋ยวอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะคะ K
K
E
E
Y
Y
T
T
T แปลว่าอะไรนะคะ
กุญแจล็อกบ้าน
กุญแจ เก่งมากเลยคำต่อไปนะคะ อ่านด้วยคุณครูอ่านด้วยนะลูก K
K
I
I
N
N
G
E
King
T
แปลว่าอะไรคะ
พระราชา
พระราชาอีกหนึ่งรอบนะคะ K
K
I
I
N
N
G
E
King
T
King แปลว่าอะไรลูก
พระราชา
พระราชาเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆน่ารักมากเลยคำต่อไปนะคะเรามาตัว L กันแล้วนะ L
L
E เอาใหม่ค่ะ L
E L
E
E
A
A
F
F
Leaf
B
Leaf แปลว่าอะไรลูก
ใบไม้
ใบไม้ เดี๋ยวเรามาสะกดกันอีกหนึ่งนะคะ L
L
E
E
A
A
F
F
Leaf
Leaf
แปลว่าอะไรคะ
ใบไม้
ใบไม้คำต่อไปนะคะ L
L
ใครไม่อ่านต้องอ่านด้วยนะคะ I
I
O
O
N
N
Lion
Lion
Lion แปลว่าอะไรคะลูก
สิงโต
สิงโตเก่งมากเลยอีกหนึ่งรอบนะคะ L
L
I
I
O
O
N
N
Lion Lion แปลว่าอะไรคะลูก
โต
สิงโตเก่งค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะ L
L
O
O G
Log
Log
Log แปลว่าขอนไม้หรือว่าซุงนะคะ
ขอนไม้
ขอนไม้หรือซุงนะลูกอีกหนึ่งรอบนะคะ L
L
O
O
G
N E
Log
Log
ขอนไม้หรือซุง
ขอนไม้สูง
ต่อไป เด็กๆเปิดหนังสือหรือยังเอ่ย
ไปแล้วครับ
เปิดแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะสอนวิธีการเขียน K นะคะ จะมีตัว K พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ใหญ่นะคะที่คุณครูชี้คือตัว K พิมพ์ใหญ่นะคะ ให้เด็กดูนะคะว่าคุณครูเขียนอย่างไร
แม่ น้อย เขียน
เราจะจุดเด็กๆเห็นเลข1ไหมคะ
เห็นค่ะ
ตัว K พิมพ์ใหญ่นะคะ จุดด้านบนของเส้นนะคะ แล้วก็ลากตรงลงมา เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ลากตรงมา แล้วเราก็จะมาดูกันที่หมายเลข2นะคะ เราก็จะจุดนะคะ แล้วก็เขียนเอียงลงมานะคะ แล้วหมายเลข3ก็เอียงลงมาแบบนี้นะคะคุณครูอาจจะเขียนไม่ค่อยสวย แต่ว่าเด็กๆต้องเขียนให้นะคะเพราะว่าคุณครูเขียนในคอมนะคะ ตัว K นะคะ คัดได้เลยนะคะ
ของคุณ
หน้า18แล้วก็หน้า19นะคะ เด็กๆ พร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ตัว K พิมพ์ใหญ่ขีดตรงลงมา เส้นที่2ก็จะขีดเอียงนะคะ เส้นที่3ก็จะเอียงลงมา เส้นที่2กับเส้นที่3เราจะไม่ยกดินสอนะคะ เด็กๆได้หรือยังเอ่ย เขียนได้เลยนะคะ ขีดตรงลงมานะคะ ดูนะคะ เส้นที่2กับเส้นที่3เราต้องต่อกันนะคะ ไม่ยกดินสอนะคะ ต่อไปจะเป็นตัว K พิมพ์เล็กนะคะ พิมพ์เล็ก
หนูเอา
จะเขียนเต็มบรรทัดหรือว่าครึ่งบรรทัดคะ
น้ำยายไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มให้หนู เต็ม
พิมพ์เล็กจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ เด็กๆ
ตัวใหญ่
มันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตัว K พิมพ์เล็กคุณครูจะสอนนะคะ ตัว K พิมพ์เล็กของเขาจะคอยาวนะคะ คอของตัว K พิมพ์เล็กเนี่ยเขาจะเขียนเต็มบรรทัดเลย เด็กๆเห็นไหมคะ เลข1เห็นไหมคะ ขีดตรงลงมาให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ แต่ว่าหมายเลข2กับหมายเลข3เนี่ยเขาจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ จะไม่เขียนตัวเต็มบรรทัดเหมือนพิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆเห็นรอยปะไหมคะ รอยปะครึ่งบรรทัดนะคะเราจะมาเริ่มเลข2กับเลข3เลยนะคะ ขีดเฉียงลงมาเลยค่ะเด็กๆพิมพ์เล็กจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ
ค่ะ
เขียนให้ตรงตามรอยนะคะ เส้นที่2เส้นที่3เราจะไม่ยกดินสอนะคะเด็ก คัดได้เลย เด็กๆคัดได้เลยนะคะ
ค่ะ
ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยคัดตอนที่เราเรียน zoom เสร็จนะคะ ให้เด็กๆคัดตัว K พิมพ์ใหญ่กับตัว K พิมพ์เล็กก่อน เดี๋ยวคำศัพท์ด้านล่างค่อยคัดนะคะ ใครเสร็จแล้วตัว K พิมพ์ใหญ่กับตัว K พิมพ์เล็กทำมือโอเคนะคะ คุณครูจะได้รู้นะลูกนะ ให้คัด
โอเคค่ะ
ใหญ่กับพิมพ์เล็กก่อนนะคะ โอเค มีบางคนที่เสร็จแล้วนะคะคำศัพท์ด้านล่างเรายังไม่ต้องคัดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเวลามันไม่พอนะคะ ครูมีอะไรจะบอกเด็กๆค่ะ หลังจากที่เราเรียน zoom แล้วอ่ะ ตอนบ่ายๆคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอให้นะคะ เด็กๆต้องดูคลิปวิดีโอให้ครบทั้ง3คลิปเลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเขาจะมีการบ้านทั้ง3วิชาเลย จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแล้วก็
แม่ตอน
นะคะเด็กๆต้องดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะ
ให้ถึง3คลิปใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายคุณครูจะส่งให้นะคะ เด็กๆต้องดูคลิปวิดีโอด้วยนะทำตามนะคะ เพราะทั้ง3วิชามีการบ้านหมดเลย
เดี๋ยวเวลามันไม่พอ
เดี๋ยวครูมุกต้องไปตัวต่อไปแล้วนะคะ ตัวต่อ ตัวอะไรคะ
L
ตัวต่อไปคือตัวอะไรลูก
ตัว L
ตัว L ตัว L นะคะ เด็กมาดูหน้าตัว L ก่อนนะคะ ตัว L มีพิมพ์อะไรบ้างลูก
พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเก่งมากเลยนะคะ พิมพ์ใหญ่จะเขียนเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆดูนะลูก เราจะจุดที่ข้างบนบรรทัดเห็นไหมคะ แล้วก็ลากตรงลงมา แล้วก็ไปด้านข้าง เราจะไม่ยกดินสอนะคะ เด็กๆเขียนให้ตรงนะลูก ขีดให้ตรงตามรอยปะนะคะ ขีดตรงลงมา ขีดไปข้างๆ ไม่ยกดินสอนะคะ เด็กๆสำคัญมากเลยนะคะ ต้องไม่ยกดินสอนะคะ ขีดตรงลงมา ขีดไปด้านข้างนะคะ ขีดตรงลงมา ขีดไปด้านข้าง ขีดตรงลงมา ขีดไปด้านข้าง ไม่ยกดินสอนะคะ ตัว L พิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดเด็กๆต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน
ก็เขียนไปสิ
เขียนยัง
ตัว L พิมพ์ใหญ่นะคะ
ทำไมเขียนใส่
ต่อไปจะเป็นตัว L พิมพ์อะไรคะ
พิมพ์เล็กค่ะ
พิมพ์เล็กเดี๋ยวใครเขียนตัว L พิมพ์ใหญ่เสร็จแล้วชูโอเคนะคะ คุณครูจะได้รู้นะลูก ว่าเขียน
เอ
ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ โอเค มีเด็กหลายคนที่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะไปตัว L พิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเวลาของเราจะไม่พอนะคะ
L พิมพ์เล็ก
ตัว L พิมพ์เล็กจะเขียนเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆ แต่ว่าเขาจะแค่ลากตรงลงมา
เขียนตรงลงมา
เด็ก ดูดินสอครูมุกนะคะ
เขียนตรง
ลากตรงลงมาเห็นไหมคะ ตัว L พิมพ์เล็ก เขาจะเขียนเต็มบรรทัดนะคะ
เสร็จแล้ว
ลากตรงลงมา
ตรง
ใช่ค่ะ ลากตรงลงมานะคะ
เสียงรำคาญทำไม
ค่อยๆเขียนนะคะ อย่าออกนอกเส้นนะลูก ลากตรงลงมานะคะ ตัว L พิมพ์เล็กนะคะ
ค่ะ
เต็มบรรทัดนะคะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เก่งมากเลย
นะ
ให้เด็กๆคัดตัว L พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว L พิมพ์เล็กก่อนนะคะ เดี๋ยวคำสั่งเราค่อยคัดนะคะ
ต้องรอตัว
เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะคะ
อยาก
เดี๋ยวมาตลก
ใครเสร็จแล้วชูโอเคนะคะ
แม่เหมือนเอป้าเลย
ใครเสร็จแล้วโอเคนะคะคุณครูจะได้รู้
อีป้า
มีเด็กหลายคนที่เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ
เห็นแล้ว เห็น
สิบ
โอเคค่ะ นะ การบ้านของเด็กๆคืออะไรคะ
ภาษาอังกฤษ
คัดคำศัพท์นะคะ คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัว K แล้วก็ตัว
อังกฤษ
L นะคะ
ตัว L กับตัว K
ใช่แล้วค่ะ นี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วให้เด็กๆยิ้มหน่อยค่ะคุณมุกขอเก็บภาพหน่อยนะคะ เด็กๆยิ้มนะคะ 1 2โอเคค่ะ น่ารักมากๆเลย เด็กๆอย่าลืมดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นะคะ จะเป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะต้องไปแล้วเด็กๆสวัสดีค่ะ คุณครูหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูให้หยุด2วันนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
คิดถึง คิดถึง
บ๊ายบายนะคะ